เจเลี้ยวเกมเวลาเที่ยงคืนนะครับฟุตบอลสวีเดนซูเปอร์เรดทานครับออไกลอันดับ 14 จะเปิดบ้านเจอกับซุนสวานอันดับ 16 ออไกลเนี่ยมี 9 แต้ม จากการชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 6 เกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มเกเฟลมา 3-0 นะครับอันเดสโฮมเบิร์กก็กุนซือมีผู้เล่นแกนหลักอย่างชาลีวิลเดอร์ฮอลกับอาเมลมูยาเซกยืนตรงกลางนะครับแนวรุกก็ดานิเอลโมซันอีดีลุสอาบูก้านะครับกองหน้าตัวเก่งอย่างเอดี้ซิลิฟูย่ากองหน้าโคโซโวพร้อมลงล่าตาข่ายเจอกับซุนสวานมี 8 แต้ม จากการชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 7 เกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับเฮลซิงบอกมานเดะ1-3 นะครับดักกัสยาคอบซันกุนซือครับมีผู้เล่นแกนหลักอย่างมาร์คมอนชอนกับอาดุมฮูดูคุมตรงกลางนะครับส่วน 3 แนวรุกก็นำโดยยาคุบฟีนี่มาคุสเบอร์มันหน้าเป้าเป็นพอนทัสเอิงบลอมกองหน้าตัวเก่งนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยบ้านใครบ้านมันครับ ออกไกลชนะ 1-0 สุนสวานก็เปิดบ้านชนะ 1-0 ครับแน่นอนก่อนเกมออกไกลเป็นต่อจริงๆฟอร์มแย่ทั้งคู่นะครับเพียงแต่ว่าออกไกลเนี่ยน่าจะได้ความมั่นใจจากเกมถล่มเกเฟลและเล่นในบ้านต่อเนื่องด้วยนะครับแล้วก็ head to head ส่วนใหญ่บ้านใครบ้านมันครับเกมแบบนี้วัดใจออกไกลเจ้าถิ่นนะครับพี่เจตมองว่ามีโอกาสสูงจะเปิดบ้านเบียดชนะเก็บ 3 แต้มครับให้เชียร์ออกไกลเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย